สวัสดีค่ะฮงเองฮงเองฮงเอง ตอนนี้หงอยู่ตรงข้ามหน้าบ้านลาดพร้าว หงคือหนึ่งใน108เคสที่จะได้รักษาฟรีกับหมอผู้เชี่ยวชาญทางด้านสิวเลย แล้วก็วันนี้หงต้องมาหาหมอออฟเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะรักษาและคำแนะนำยังไง ตอนนี้หงขอเวลาไปกินเจ้ามาม่าก่อนแล้วกัน ไปเลยนะจ๊ะ อ๋อดีค่ะ
สวัสดีครับ
사랑을 했다. 우리가 만나 지우지 못할 추억이 됐다.
สวัสดีครับหมอออฟนะครับอยู่ที่ The Image Medical Aesthetic Center วันนี้จะมานัดน้องหงมาครั้งแรกหลังจากที่พอดีว่าวันเสาร์ใช่ไหมครับมีการตรวจแล้วก็ตรวจสภาพผิวแล้วก็ตรวจดูปัญหาของสิวก่อนเนาะ แล้วก็วันนี้เนี่ย ขอหมอเช็คนิดนึงก็ยังมีสิวอุดตันแล้วก็มีสิวอักเสบนะฮะแล้วก็อาจจะทิ้งรอยดำๆก็เดี๋ยวอาจจะเล่าเรื่องสิวให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับคือสิวเนี่ยมันเกิดโดยส่วนใหญ่มันจะเป็นโรคเรื้อรังของเด็กวัยรุ่นนะครับเด็กส่วนใหญ่จะเริ่มเป็นสิวตอนอายุประมาณ 13-15 ปีจะเป็นสิวหนักๆอยู่ประมาณ 3-5 ปีพอพ้นวัยรุ่นแล้วก็จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆด้วยความที่มันมีอิทธิพลของฮอร์โมนเข้ามาเกี่ยวข้องมันก็เลยทำให้ต่อมไขมันมันเริ่มทำงานแล้วก็การผลัดเซลล์ผิวของเราอาจจะผิดปกติหรือว่าบางคนไปใช้ครีมอะไรที่ทำให้เกิดสิวอุดตันอย่างเช่นครีมที่มีวางขายอยู่ตามท้องตลาดที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนอย.หรืออะไรพวกนี้บางทีผสมสารสเตียรอยด์ก็อาจจะทำให้เกิดการอุดตันของสิวเกิดขึ้นนะครับพอสิวเริ่มมีการอุดตันก็จะเริ่มเป็นสิวอุดตันก่อนนะครับก็จะมีสิวหัวขาวกับสิวหัวดำต่างกันแค่ว่าหัวปิดก็เป็นสีขาวหัวเปิดสัมผัสอากาศออกซิไดซ์เปลี่ยนสีมันเป็นสีดำถ้าเป็นก้อนใหญ่ๆก็เรียกสิวหัวช้างเวลาที่มีการอักเสบมันจะมีเชื้อโรคเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือชื่อว่า P. acne นะครับแบ่งตัวแล้วก็เหนี่ยวนำให้เกิดการอักเสบมากขึ้นเพราะฉะนั้นเวลาที่สิวมีการอักเสบก็จะมีเชื้อโรคที่มันแบ่งตัวมากขึ้นแล้วก็เหนี่ยวนำให้เกิดการอักเสบนี้เวลาที่เกิดการอักเสบปัญหาเนี่ยมันอยู่ในชั้นผิวหนังแท้เพราะฉะนั้นเวลาหายเนี่ยมักจะทิ้งกลายเป็นรอยดำๆแดงๆซึ่งรอยดำรอยแดงอาจจะต้องใช้เวลาประมาณ6เดือนถึง1ปีรอยค่อยๆจางไปแต่ถ้าสมมุติว่ามันทิ้งหลุมเนี่ยหลุมจะเป็นแผลเป็นชนิดหนึ่งซึ่งเกิดจากสิวนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เกิดหลุมไปแล้วโอกาสที่จะรักษาให้หายเป็นผิวปกติเรียบเหมือนปกติเนี่ยยากกว่าเพราะฉะนั้นการป้องกันไม่ให้เกิดสิวจะดีกว่าการมานั่งรักษาสิวหรือรักษารอยของสิวซึ่งการรักษารอยของสิวแล้วก็สิว พวกรอยกับหลุมสิวเนี่ยรอยดำรอยแดงกับหลุมสิวมันจะใช้เวลาแบบค่อนข้างเยอะโดยส่วนใหญ่อาจจะต้องใช้เลเซอร์ราคาค่อนข้างแพงเพราะฉะนั้นเรารักษาสิวที่สาเหตุแล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดสิวจะดีกว่าการมานั่งรักษารอยหรือรักษาหลุม ทีนี้วันนี้เนี่ย คือปัญหาของน้องเนี่ยมันก็ไม่ใช่สิวที่มันเป็นเกรดแบบ ระดับแรกๆเนาะเราอาจจะแบ่งเป็น mild moderate severe ก็คือความตามความรุนแรงเนาะถ้าสมมติว่าระดับ mild ก็คือจะมีสิวอุดตันเยอะๆแต่ยังไม่เกิดการอักเสบแต่พอเริ่มที่มีการอักเสบก็เรียก moderate ก็คือสิวระดับปานกลางสิวปานกลางก็คือจะมีสิวที่อักเสบปนกับสิวอุดตันแล้วก็อาจจะมีรอยปนแต่ถ้าเป็นสิวที่รุนแรงก็คืออาจจะเป็นเหมือนกับมีหนองเยอะมีสิวอักเสบเยอะแล้วก็มีสิวที่เป็นก้อนๆเยอะอันนั้นก็คือสิวรุนแรงบางคนอาจจะรุนแรงถึงขนาดเป็นไข้ขึ้นก็มีวันนี้เราก็จะมาดูว่าเราจะรักษายังไงต่อเนาะ วันก่อนได้ยาอะไรไปบ้างครับตัวแรกนะครับตัวนี้ก็คือยาฆ่าเชื้อ ยาฆ่าเชื้อจะมีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อแล้วก็ต้านการอักเสบเพราะนั้นตอนนี้เราทานไปกี่วันละ
อ่าไปแผงหนึ่งแล้วค่ะแผงหนึ่งอยู่ประมาณ4
แผงหนึ่งจะมี4เม็ดถูกไหมครับก็ทานไปได้4เม็ดตัวนี้คือข้อดีคือมันออกฤทธิ์ค่อยๆออกฤทธิ์ใน1วัน24ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะกินแค่วันละเม็ดการกินยาเพื่อฆ่าเชื้อสิวเนี่ยนะครับมันไม่ใช่ว่าหายรวดเร็วนะครับโดยส่วนใหญ่ก็อาจจะใช้เวลาประมาณเดือนถึง2เดือนที่อักเสบจะค่อยๆยุบลงเราก็อาจจะประเมินเรื่องของยากินเนี่ยเป็นสัปดาห์สัปดาห์ไปว่าทานยาแล้วดีขึ้นไหมแต่อันเนี้ยเป็นการฆ่าเชื้อถูกไหมกับลดการอักเสบแต่ยังไม่ได้เป็นวิธีการในการรักษาสิวที่ดีที่สุด
ใช่ อืม
เพราะมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของการรักษา เพราะเมื่อกี้หมอเล่าให้ฟังว่ามันมีองค์ประกอบ ของการผลัดเซลล์ผิวที่ผิดปกตินะฮะแล้วอันนี้คือเป็นการฆ่าเชื้อเฉยๆฉะนั้นเราจะกินจนกว่าสิวจะยุบก็กินไปก่อนวันละเม็ดสองตัวนี้ที่เขาให้ไปจะเป็นตัวทาก่อนล้างหน้ากับหลังล้างหน้า
ใช่
นะครับวิธีการใช้ก็คือตัวนี้เนี่ยจะสังเกตว่าเบนแซกเนี่ยมันจะมีอยู่ มีจริงๆแล้วมีอยู่3ความเข้มข้นนะฮะก็คือเริ่มต้นที่ 2.5% แล้วก็ step up เป็น 5% แล้วก็ 10% แต่จะบอกว่าโดยส่วนใหญ่ผิวเด็กๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของความไวกับการระคายเคืองเบนแซกจะมีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อสิวเป็น antimicrobial ก็คือมีฤทธิ์ในการยับยั้งให้เชื้อสิวเนี่ยมันไม่แบ่งตัวมากขึ้นแล้วช่วยทำให้มันลดการอักเสบทีนี้โดยส่วนใหญ่เราก็อาจจะใช้คู่กับตัว metronidazole gel ก็คือเป็นเจลหลังล้างหน้าก็เป็นยาฆ่าเชื้อสิวเหมือนกันเพราะฉะนั้น2ตัวนี้จะมีฤทธิ์ก็คือเหมือนกับการยับยั้งเชื้อสิวทั้งคู่ซึ่งมีฤทธิ์เสริมฤทธิ์กับตัวยาทานตัวนี้นะครับแต่ตัวนี้วิธีการใช้ก็คือ ถ้าตรงไหนที่มีการอักเสบเราสามารถที่จะทาบริเวณที่อักเสบทิ้งไว้ประมาณ 5-15 นาที นะครับทีนี้เวลาเริ่มใช้เนี่ยก็อาจจะแนะนำให้เริ่มใช้5นาทีก่อนเพราะว่ามันมีความเป็นกรด มันจะระคายเคืองผิว ถ้าเมื่อไหร่ที่ผิวมีการแสบหรืออะไรต่างๆเราก็สามารถแสบหรือระคายเคืองเราก็สามารถที่จะหยุดตัวนี้ได้ตัวนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้คู่กันกับยาฆ่าเชื้อนี้เพื่อลดการดื้อ ของเชื้อสิวนะครับถ้าเราใช้ตัวนี้ alone ตัวเดียวมีโอกาสที่เชื้อมันจะดื้อยาได้แต่ถ้าเราใช้คู่กันกับตัวนี้จะลดอุบัติการณ์การดื้อยานะครับเพราะนั้นเวลาเราทาก็คือทา 5-15 นาทีแต่หมอก็แนะนำว่าไม่เกิน 15 นาทีก็ล้างออกแล้วก็ใช้เจลแต้มสิวแต้มสิวที่อักเสบเพราะฉะนั้นถ้าเราทาไปที่สิวอุดตันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรถูกไหมเพราะว่ามันมีแค่ฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อเฉยๆสิวส่วนที่ ไม่อักเสบก็คือสิวอุดตันเราจะใช้ตัวนี้ในการรักษา เนาะตัวนี้เนี่ยก็คือดิฟเฟอรินเนี่ยมันจะมีความเข้มข้นเดียวคือ 0.1% นะครับดิฟเฟอรินเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะเป็น retinoid ก็คือกรดวิตามิน A ชนิดหนึ่งแต่เป็นกรดวิตามิน A ที่ปัจจุบันเป็น third generation ก็คือเป็นรุ่นที่3เนาะตัวดิฟเฟอรินเนี่ยข้อดีของมันคือ ถ้าเปรียบเทียบกับ generation ที่ 1 หรือ 2 ของกรดวิตามิน A เนี่ยตัวนี้จะมีความอ่อนโยนกว่า นะฮะมีฤทธิ์ในการลดการอักเสบด้วยแล้วก็มีฤทธิ์ในการ ละลายหัวสิวหรือว่าเขาเรียกว่า comedolytic นะฮะก็คือมันจะช่วยผลัดเซลล์ผิวทำให้หัวสิวมันเปิดออกแล้วหัวสิวหลุดออกมาได้ แล้วมีฤทธิ์ในการผลัดเซลล์ผิวเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมีการผลัดเซลล์ผิวผิวก็อาจจะมีการระคายเคืองได้บ้างในบางจุดที่ใช้ถ้ามันเริ่มมีการระคายเคืองหรือแดงเนี่ยเราอาจจะต้องเว้นบริเวณนั้น เนาะทาวันละครั้งก่อนนอนห้ามมาทากลางวันเพราะว่าเวลาที่เราทากรดวิตามิน A ตอนกลางวันจะทำให้ผิวเราไวกระแดดได้ถ้าเราทาครีมบำรุงเพิ่มเติมเนี่ยเราจะทาเป็นตัวแรกก่อนทาครีมบำรุงเพื่อประสิทธิภาพของการใช้ได้ดีที่สุดจะแนะนำให้ทาทั่วบริเวณที่เป็นสิว ยกเว้นรอบดวงตาเว้นร่องจมูกแล้วก็เว้นขอบปาก ห้ามทาเข้าไปใกล้ขอบปากมากนะครับก็จะมีฤทธิ์ในการผลัดเซลล์ ทีนี้ณวันนี้เนี่ยเราใช้ไป4วันแล้วนะครับก็คือ หมอสังเกตว่าโอเคอาจจะมีการระคายเคืองบ้างอาจจะมีการแกะบ้างเล็กน้อย เนาะ สิ่งหนึ่งที่ห้ามทำก็คือถ้าสิวมันยังไม่หลุดเองพยายามอย่าแกะอย่าบีบเพราะว่าถ้ายิ่งแกะยิ่งบีบก็อาจจะทำให้สิวที่อุดตันมีการอักเสบมากขึ้น
อืมค่ะ
นะครับเพราะนั้นสิ่งที่จะเกิดก็คือเวลาที่มันเกิดเราไปแกะไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเกิดเป็นแผลขึ้นมานะครับมันก็จะทิ้งรอย ดำๆมากขึ้นเนาะ วันนี้เนี่ยมันจะมีการระคายเคืองที่หมอเห็นก็คือข้างตรงนี้ข้างจมูกนิดนึงนะเพราะว่าเห็นมีลักษณะของเป็นขุยแดงนะครับ เป็นขุยแล้วก็แดง เนาะซึ่งเป็นลักษณะของการระคายเคืองนิดหน่อยจากอาจจะเกิดจากยาด้วยนะครับแล้วก็อาจจะสภาพผิวเก่าที่อาจจะเซนซิทีฟ เนาะเพราะผิวบางคนก็อาจจะบอบบางแล้วก็แพ้ง่ายอยู่แล้วนะฮะยิ่งถ้าใช้ยาสิวเนี่ยมันมีความเป็นกรดทุกตัวเลยเพราะฉะนั้นมันจะมีความระคายเคืองได้นะครับ ทีนี้วันนี้หมอจะแก้ปัญหาโดย 1 คือลดการใช้ยาบริเวณที่มีการระคายเคืองตรงนี้นะครับ แล้วก็ หมออาจจะมีเรื่องของครีมบำรุงที่เพิ่มความชุ่มชื้นที่เหมาะสำหรับ ผิวที่ระคายเคืองง่ายเพื่อลดการระคายเคืองให้ นะครับ
พอดีมีแมวกวน หยุดความสนุกและความรู้ไว้แค่นี้ก่อน วันนี้ก็เต็มอิ่มพอแล้ว เดี๋ยวมาเจอหงอีกทีวันพรุ่งนี้ ใช่ไหมใช่ไหมน้องเปา เจอกันพรุ่งนี้ วางก่อน เดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้นะ สำหรับวันนี้ก็ได้ความรู้ไปเต็มอิ่มแล้วอย่างเช่นตัวยาแต่ละตัวมีคุณสมบัติอย่างไรถ้าระคายเคืองควรหยุดใช้ 2-3 วันแล้วค่อยมาใช้ต่ออย่าลืมติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นได้เห็นด้วยนะเพราะความรู้อ่ะมันมีราคาแพงมากเข้าใจไหมนี่ได้กันฟรีๆเลยนะเนี่ยอยากบอกให้รู้เฉยๆไม่คิดตังค์เนี่ยไม่คิดติวเตอร์ไม่คิดตังค์ ใจใจ คนเป็นสิวด้วยกันใจใจหายไปด้วยกันเย้ส่วนนี้ไปกันนะจ๊ะบ๊ายบาย จุ๊บป๊อกจุ๊บจุ๊บป๊อกจุ๊บป๊อกแดบแดบแดบบ๊ายบาย